เว้ยเหี้ย
<laughs> ยิงเหลี่ยมยิงไปเลย
ตามไปเปียกให้หน่อยดิ
รถไม่ดีหรือเปล่า
ว่าไงครับลุง
รถมันไม่ดีหรือเปล่าเฮียมันเลยเป็นอย่างนี้
เป็นไปได้ เออไอเปียกไปไหนไอเปียกมีปืนไอมันยิงแม่นนะมันเล่นเอาเรื่องนะไปเล่น นี่เนาะเสน่ห์วอตมันรู้สึกแบบพอมีของปุ๊บรู้สึกมีไฟอ่ะพอเริ่มแก๊งมีของพวกมึงก็อยากดูถูกปะได้เล่นอย่างเงี้ยงั้นพวกมึงไม่อยู่กันหรอก 4,200 คนเนี่ยถูกปะ เออแต่นี่ขนาดมียังไม่สุดนะนี่มีแบบปิ่มๆนะปากหลาม
แต่ผมต้องไปเอา
on top นะนี่
ไอยาปั๊มอะไรก่อนนะเฮีย
อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ครับลุง
ที่ตู้อะ
ฮัลโหลภูมิฮัลโหลภูมิ
แจกได้แค่10 คนเองครับเฮีย
โอเคโอเค ตามเปียกให้หน่อยภูมิตามเปียกให้หน่อยต้องมีเปียกนะงั้นเล่นลำบากเพราะไม่มีปืน
ได้ครับเดี๋ยวตามให้ครับข้างนอกใช่ไหม
ใช่
ตกปลากันหนุ่ม
ขึ้นในชื่อแก๊งครับ
ไหนคนไหนครับ
นี่ครับ
ขอบัตรประชาชนหน่อยครับ
ลุงมีวัดคอยยังครับ
ยังครับ
ลุงเลขอะไรครับ
489ครับ
ไอ้เปี๊ยกเล่นไม้ก็ตึง
ใช่ครับเปียกเล่นไม้ตึงครับ ฮัลโหลครับมันใช้ตู้สภาได้ไหมครับถ้าเอาเหรียญวอตคอยให้ครับ
รถคอได้ครับได้
กี่เหรียญแล้วครับ
อ่า3 เหรียญครับ50
50 นาทีแล้วครับหรือยังไงครับ
50ครับ50 5 ครั้ง
5 ครั้งครับเปิดตู้ได้ 5 ครั้งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อโอเคเอาครับ ข้ามแล้ว เลขอะไรครับ
แต่แป๊บ สักครู่นะครับแป๊บนึงนะ
ปิ้งเนี่ยเขาไอ้นี่นะเขาฟู่ดีจริงๆนะกับแก๊งอะ
โอเคคนที่40พอดีนะครับ
ต่อให้ปิ้งไม่ฟาร์ม
ครับ
ไม่เก่ง ฝีมือไม่เก่ง
พี่โมโจ
ปิ้งก็ต้องอยู่ในแก๊ง
เรียบร้อยครับ
ผมบอกเลย
ขอบคุณครับ
อย่า
ไปครับ
กระเป๋า70
ปีโกให้หน่อย
ฮะ
เปล่าเลยครับ
ปีโกให้หน่อย
75ครับ75
ปีไก่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้
งำงำเลยนะ
ครับไปข้างล่างครับ
ไปครับ ต่อให้เขา ฟาร์มไม่เก่งนะ แล้วก็ฝีมือไม่เก่งด้วย แต่ยังไงเขาต้องอยู่ครับเขาออกไม่ได้ผมพูดกันแค่นี้แหละ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า80ครับลุงกระเป๋าอะไรครับของลุงด้วยไหมครับ
สี่อ๋อไม่ครับเฮียต้องไม่งั้นมันจะเสียสิทธิ์ครับ
ใช่ใช่ครับกิฟให้กันก็ได้ครับแบบว่ากิฟของ
ได้ครับ
หรือเฮียจะให้ผมเอาของในตู้ผมเองไหม
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมเอาให้ไม่ต้องครับ ไปครับเลขอะไรครับ
75ครับ
ใช้เยอะมากเลยเนี่ย
เอาหมายถึงลุงใช่ไหม
ของผม489ครับ
อันนี้ผมต้องกิฟบัตรดำให้ลุงเหรอครับหรือยังไง
อ่าคลิปให้ผมครับ
เลขอะไรครับ
กิฟให้สภาครับ
75ครับ
ลุงเลขอะไรครับ
489ครับ
เลข489โอเค มันก็ไปแบ่งให้คนน้องด้วย ไปครับลุง แบ่งให้น้องอีกบาน ฮัลโหลภูมิ
ครับเปียกติดต่อไม่ได้ครับโทรซีแล้วก็ไม่รับครับ
ว่า มันไปไหนของมันเองมันไม่ได้เนียเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องเฮียต้องตามเองนะครับบ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอครับเฮีย
ครับ ไอ้เหี้ยนี่จักไปไหนนักหนาวะลูกอีเหี้ย40สล็อตแล้วพี่เปาคิดว่าพี่เปาจะมาไหมครับลุง
ไม่รู้เหมือนกันครับเฮีย
ถ้ามาต้องเอาคนที่ยังไม่มีอาวุธออกก่อนหนึ่งคน
แต่ ไม่ต้องคิดมากก็ได้ครับพี่เปาเขาเป็นคนแบบว่าถ้ามันเต็มแล้วพี่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสครับ
ไม่ครับมันต้องออกอยู่แล้วครับมันต้องออกสองคนอยู่แล้วครับ
เปลี่ยนชุดไหมครับ
ที่มีคนจะออก
เฮีย
ว่าไงนะครับ
เปลี่ยนชุด <laughs> เปลี่ยนชุดไหมครับเปลี่ยนชุด
ได้ลืมเลย
เดี๋ยวมันเล่นไม่ได้
คนเยอะร้านนี้ร้านอื่นแล้วกัน
ซ้าย
อ๋อติดคิว91 ฟรี 21ครับ เอาว่ะ รองเท้าลุงรองเท้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ชอบเดินดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นคนติด <laughs> ไม่เอารถ เป็นคนติดดินครับ เฮียขอบคุณมากนะครับวันนั้นน่ะที่ไปซ้อมกับ KS ด้วย
เข้าใจครับจริงๆก็อยากไปอีกนะลุงแต่ว่า มันมีเวลา จักอะไรกับกูนักหนาวะ แม่งขออะไรอะไรอีกเนี่ย จะใครขออะไรผมอีกซวยอะไรอีกนี่
จะบอกว่าผมจะบอกว่าวันนั้นที่ไปขอบคุณมากเพราะว่าได้ยาดีไงอุ้ย
ฮัลโหลครับ
ครับผมจากสภานะครับ
ครับ
พอดีผมอยากให้คุณเฮียหมัดมารับวอตคอยคืนนะครับพอดีผมเข้าใจผิดนึกว่า เข้าใจผิดครับตอนนี้สิทธิ์ใช้ตู้ยังใช้ไม่ได้ครับต้องมี story เท่านั้น
อ๋อแล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย
แค่มาเอาวอตคอยคืนครับไม่เป็นไรให้ใช้ฟรีเลยครับ
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเอาคืนได้ไหมผมขอเนียกับแก๊งก่อนครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ค่อยชอบแล้วครับเริ่มฉุนๆแล้ว
ไม่มีเกาะยังไม่ได้กับเพื่อนเลย
มานี่ดิมานี่
เกาะกับยาชุบอะกับยา
ฮัลโหลครับปูพรมแดงหน่อยครับผม
เรียกอะไร
มาแล้ว
81พี่
ไม่เฮียต้องเรียกคนไม่มี
สองคนอ่ะกับพี่เกิงมั้ง
มีอีกเยอะมีอีกหลายคน
เอาลุงไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
แจกได้แค่10 คนเอง
นี่ก็ไปแจกคนด้วยไปแจกคนด้วย กูให้ได้เนี่ยแหละกูต้องเก็บไว้ต่อคนนี้
679 679
เฮ้ยฮัลโหล
พร้อมยังอ่ะเฮีย
เอ้ยรอปิ้งกับดาวิก้าก่อนไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
คนละสอง
ฮัลโหลครับ
คนละสอง
ไอ้ดาวิก้ามันตีบูปินปากทีเดียวติดนะเหลืออีก100 ทีเดี๋ยวมันก็ได้ละ
โอเคไม่เป็นไรครับผมรอได้ครับ
โอเค
รอเพื่อนด้วยไอเปียกอะไอเปียกมายัง
เสียงคนในแก๊งผมอ่ะคุณมี
พี่เลขอะไรพี่เกิงเลขอะไรบอกมาเลย
679 679ใส่สุดแล้วส่งพลัง
89กับ679
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะได้เนียวอ่ะ
อันนี้พาบาพาดา
ลงไก่นะครับ
สวัสดี
ลุงไก่อยู่ไหมครับไม่ เฮียเขามาถามอ่ะ
พี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
ใครครับ
ชอบใส่ชอบเป็นคนติด
789
เขาบอกลุงไก่อะไรกันไม่รู้อ่ะ
จานไก่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่อยู่นะครับมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ยายังพี่
ไอ้เน็กกูแนะนำปรับวงไม้นะ
มี ไอ้ไม่ใช่แก
อ๋อโอเคครับ
สเต็งมีไอ้
แต่หนูไม่ค่อยได้เข้ามาครับหนูให้ลุงพาไปฟาร์มครับ
แล้วหลานอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อุ้ยจุนลุงกลับมาแล้ว
จุนหลานอายุเท่าไหร่แล้วหรอ
ลุงคุณสวัสดีครับ
หนูโตแล้ว
สวัสดีครับไม่ขอกดหน่อยครับ
มาขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
เอลิโอ
เสร็จกูละ หลานนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุ17ครับ
แล้วมีค่าเรียนเล่าเรียนหรือยังล่ะ
ไม่มีครับ กระเป๋า838ครับ
โอ้ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง เอาค่าเล่าเรียนไปนะ
เสียใจอยู่ครับ
ทำไมถึงเสียใจล่ะ ทำไมถึงเสียใจล่ะคุณหลาน
หนูเข้าบ้านเกิดหนูไม่ได้ครับ
อะไรนะ
หนูเข้าบ้านเกิดหนูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูโดนปล้นเลย
เขาร้องจริงนะนี่
แกงเราต้องไปซื้อ
เฮ้ยเขาร้องจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูว่าเขาร้องจริงนะเนี่ย
หนูคิดถึงพ่อหนูครับ
อะไรนะ
อ๋ออินโล
ของในตัวผมไม่มีเลยพี่
แล้วพ่อเราชื่ออะไรล่ะ
ใครไม่มีของมาที่เน็กฮัลโหล
เลขอะไรครับลุง
พ่อหนูชื่อสมครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อสมครับอยู่อีกประเทศหนึ่งครับแต่หนูไม่มีเพื่อนที่นี่ครับหนูมีแค่ลุงไก่ครับ
ให้จะบอกให้เมื่อกี้
เอางี้
เจอกากีนางนะครับ
เดี๋ยว
กากีนาง
มาเป็นลูกเฮียไหม
ครับ
พ่อไม่ได้รักหนูเหมือนพ่อกับหนูไหม
อ๋อ
ว่าไง
มันร้องจริงแต่กลัวหัวแตก
เอาเท่าไหร่พี่
หนูไม่มีครอบครัวแล้ว
โอ้ โลร้อยจัดเลยเฮีย
เวลาหนูเข้าไปหนูโดนปล้นตลอดเลย
เฮ้ย
เราจะรอไปเล่นอะไรกันอ่ะพี่
ถ้าหนู
แต่ก็บอกงี้นะ
ไม่เป็นถ้าหนู
เขาอินโลอย่างเงี้ยผู้เล่นอย่างเงี้ยดีมากเว้ยจริงๆดีจริงๆผู้เล่นอย่างเงี้ยดีมากกูพูดแค่นี้แหละ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวเป็นจุนลงให้ลองเรียกดิจุนลงหมัด
ไม่บอกว่าจะเป็นป้าให้
อ้าวแล้วเมื่อกี้อยากให้เป็นไหมล่ะป้าล่ะ
ป้าจะรักหนูไหม
รับได้ครับ ยังไม่มีลูกสาวเลย
โอเคครับ
มีลูกสาวคนหนึ่งครับแต่เป็นลูกไอ้นี่ครับ ลูกเลี้ยงครับแล้วก็ลูกเลวด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวโทรหาน้องให้อันนั้นเขาเป็นน้องเรา แป๊บนึงนะ เบอร์อะไรไว้ปิ จำเบอร์ลูกกูได้ด้วย
ใคร
ฮัลโหลอยู่ไหนลูก อยู่ไหน
เขียวหนูทำหน้าสติ๊กเกอร์อยู่
มานี่ดิแลน้ำตาลดิ มาแลน้ำตาลด่วนเลย มึงโอ้ยอะไร เฮ้ย อุ้ยมาแน่รุ่นใหญ่แป๊บนึงครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
พี่พะโลยืมรถหน่อยพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่
เปล่าครับ
สวัสดีครับพี่
ไอเฮียแล้วไอ้ที่ชิงบ้านอ่ะสล็อตมันเต็มยังอ่ะ
ยังไม่เต็มครับพี่ ต้องบอกงี้ก่อน เพราะว่าจะออก
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มันวันเดียวมันวันหนึ่งใช่ป่ะครับ
ใช่ครับพี่
อ๋อให้ผมไปช่วยไหมครับ
มาครับ ต้องการตัวมากครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่แลนอาแลนน้ำตาลครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปครับผมไม่มีรถนะไอ้ไม่เดี๋ยวผมมีรถกำกับนะผมไม่ได้มีรถแรง
ได้ อ่ะไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
ครับครับไปเจอกันครับ
ได้ครับ
ไก่สองตัวไก่โอ๊กกับไก่นา
เดี๋ยวไม่อยากโกหกแกบอกแกก็ได้ว่ามันต้องออกอยู่แล้วสองคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องกำลังมาคุยด้วยนะ
ครับ
ไม่ต้องเครียดนะโอเคปะ
โอเคครับ
แล้วเราเบอร์อะไรล่ะเราชื่ออะไรนะ
หนูชื่อโบโบครับ
โบโบ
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 ครับ
เราเลขอะไรนะ
เบอร์โทร
86อะไรครับ
หนูดูไม่เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ กูว่าเขาร้องจริงนะ แล้วเขาอินโลดีมากเลย
73454ครับ
ครับพี่
โอเค ใจเย็นนะโบโบ
เฮียครับพี่เปามา
โอ้ยแป๊บนึงครับ ใหญ่มา
เฮียพี่เปามาเฮ้ยคุณเปามา
ใช่
สวย
วอบ้านครับวอบ้าน
กูดีใจ
บ้านไงบ้านไง
ครอบครัวกลับมาพร้อมหน้า
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
แล้วพี่เปาเป็นตัวละครลับหรือเปล่าอ่ะ
น้ำตากูจะไหล
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปขึ้นเมื่อกี้เลยผมรอคุณอยู่อ่ะ
พี่เปาเมื่อกี้
ใช่หรอใช่หรอกูมาแล้วกูมาแล้ว
ผม สุดท้ายอ่ะ
ตัวละครลับมาเรื่อยๆ
จนเฮียหมัดเขาแบบ ต้องรีบไปแล้วอะไรเงี้ยเธอจะไปเล่นร้าน
กูไปติด training มา แล้วสรุปเข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าได้ครับเข้าได้ครับเข้าได้ครับพี่เปาจะเล่นร้านด้วยป่ะพี่ไปเล่นร้านกันป่ะเดี๋ยวเข้าเสร็จเล่นร้านป่ะ
เล่นเลยเหรอ
ใช่เพราะผมจะไปเล่นร้านกันเนี่ยเดี๋ยวรอดาวิก้ามันตีนี่อยู่ครับไอ้ตี
ได้
แล้วก็รอ
แล้วผมต้องเข้าแก๊งอะไรยังไงครับ
ไปครับผมครับพี่เปา
โอ้โห